สวัสดีค่ะนักเรียนเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ เนี่ยหัวข้อที่เราจะเรียนนะคะก็คือหัวข้อเรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานั่นเองโดยรายวิชานี้นะคะเป็นรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะมาตรฐานการเรียนรู้ ส 1.2 ยึดมั่นในศีลธรรมการกระทำความดีมีค่านิยมที่ดีงามและศรัทธาในพระพุทธศาสนาหรือศาสนาที่ตนนับถือตัวชี้วัด ส 1.1 ม 2/4 อธิบายคำสอนที่เกี่ยวเนื่องกับวันสำคัญทางศาสนาและปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้อง โดยในวันนี้นะคะเราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาต่างๆนะคะซึ่ง วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะหลักๆเนี่ยมีด้วยกัน8วันด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาวันอัฐมีบูชาวันอาสาฬหบูชาวันธรรมสวนะวันเข้าพรรษาวันออกพรรษาและวันเทโวโรหณะแต่ในวันนี้ค่ะเราจะเริ่มเรียนกันแค่3วันเท่านั้นค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเราไปเริ่มเรียนวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันแรกกันเลยดีกว่าค่ะ วันแรกนะคะก็คือวันมาฆบูชานั่นเองค่ะวันมาฆบูชานะคะก็คือวันเพ็ญเดือน3หรือเราจะเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าวันจตุรงคสันนิบาตค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าค่ะ ทรงแสดงธรรมทรงแสดงหลักธรรมสำคัญ ประการหนึ่งค่ะเรียกว่าโอวาทปฏิโมกข์ค่ะนักเรียน และอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญในวันนี้นะคะก็คือเป็นวันที่พระอรหันต์นะคะ 1,250 องค์เนี่ยมาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายณพระวิหารเวฬุวันค่ะซึ่งหลักธรรมที่พระองค์ทรงแสดงนะคะนั่นก็คือ หลักธรรมโอวาทปฏิโมกข์นั่นเองค่ะซึ่งโอวาทปฏิโมกข์นะคะถือว่าเป็นหลักคำสอนที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาค่ะประกอบไปด้วยหลักธรรม3ประการด้วยกันค่ะ นั่นก็คือการละเว้นความชั่วการกระทำความดีนะคะแล้วก็การทำจิตใจให้ผ่องใสค่ะ ซึ่งนอกจากหลักธรรมโอวาทปฏิโมกข์ที่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาแล้วนะคะในวันมาฆบูชาก็ยังกล่าวถึงหลักธรรมข้ออื่นๆนั่นก็คือ พูดถึงความอดทนอดกลั้นหรือที่เราเรียกว่าขันตินั่นเองค่ะนักเรียนนั่นก็คือการอดทนอดกลั้นที่จะไม่ทำร้ายหรือเบียดเบียนผู้อื่นทั้งทางกาย วาจาและสำรวมใจไม่ให้ความชั่วเนี่ยเข้าครอบงำทำให้เราเนี่ยรู้จักประมาณตนแล้วก็ฝึกจิตฝึกสมาธิ มากขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนวันที่2ค่ะนักเรียน วันที่2เนี่ยชื่อว่าวันวิสาขบูชาค่ะ วันนี้นะคะก็คือเป็นวันเพ็ญเดือน6ค่ะ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเนี่ยประสูติตรัสรู้และปรินิพพานค่ะ โดยวันวิสาขบูชานะคะ ถือว่าเป็นวันสำคัญของสากลโลกนะคะนักเรียน ซึ่งในวันนี้นะคะมีหลักธรรมที่เกี่ยวข้องมากมายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ในวันที่พระพุทธเจ้าประสูติค่ะ พระองค์เนี่ยได้ทรง กล่าว วาจาว่าเราคือผู้เลิศแห่งโลกใหม่ เราคือผู้เจริญที่สุดของโลก เราคือผู้ประเสริฐ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก คำกล่าวนี้นะคะมีที่มามาจากการที่พระพุทธเจ้าค่ะ พระองค์เนี่ยทรงกำเนิดในวรรณกษัตริย์ที่พร้อมไปด้วยเงินทองนะคะ ความสุขต่างๆค่ะ แต่ว่าพระองค์เนี่ย ทรง มองว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ทำให้ชีวิตของพระองค์เนี่ยมีความสุขอย่างแท้จริง พระองค์มองว่าชีวิตมนุษย์เนี่ยมีแต่ความทุกข์ จึงทรงตั้งความปรารถนาอย่างตั้งใจนะคะ พระองค์ทรงมีความตั้งใจ อย่างแรงกล้าที่จะแสวงหาการพ้นทุกข์ค่ะนักเรียน โดยพระองค์เนี่ยทรงตั้งพระทัยไว้ว่า พระองค์เนี่ยจะทำทุกวิถีทาง เพียรพยายามทุกสิ่งทุกอย่าง ใช้สติปัญญาที่พระองค์มีเนี่ย ในการ พิจารณา หาทางพ้นทุกข์นะคะนักเรียน และสุดท้ายค่ะ พระองค์เนี่ยก็ทรงค้นพบเส้นทางสายกลาง จนทำให้พระองค์เนี่ยได้ตรัสรู้ความจริงของชีวิต และก็หนทางที่จะนำพระองค์เนี่ยไปสู่ การพ้นทุกข์ในชีวิตนั่นเอง ใน วันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะคะ ก่อนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยจะถือกำเนิดในชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายนะคะ พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ทรงบำเพ็ญพระบารมี10ประการค่ะ อย่างต่อเนื่องมาหลายชาติด้วยกันค่ะนักเรียน บำเพ็ญเพียร10ประการเนี่ยประกอบไปด้วยทาน ศีล เนกขัมมะนะคะ เนกขัมมะในที่นี้คือการออกบวชค่ะ ปัญญานะคะ วิริยะ วิริยะคืออะไรคะ คือความพยายามค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังประกอบไปด้วยสัจจะค่ะ อธิษฐาน อธิษฐานเนี่ยคือความตั้งใจมั่นค่ะ มีเมตตานะคะ มีอุเบกขา อุเบกขาคือความวางใจเป็นกลาง ไม่ยินดียินร้ายจากสิ่งเย้ายวนใจใดๆนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือมีขันตินั่นเอง นอกจากพระองค์ได้บำเพ็ญเพียรบารมี10ประการ แล้วนะคะพระองค์ก็ยังตรัสรู้ค่ะ หลักธรรมอันประเสริฐ4ประการด้วยกันนะคะก็คือหรือที่เรารู้จักกันในนามของอริยสัจ4นั่นเอง อริยสัจ4นะคะก็อย่างที่เราเรียนไปในคาบที่แล้วนะคะว่าประกอบเป็นหลักธรรมที่ประกอบไปด้วยทุกข์สมุทัยนะคะนิโรธมรรคนะคะ ซึ่งนับเป็นหลักธรรมสำคัญของพระพุทธศาสนากันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับวันปรินิพพานนะคะก่อนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยจะเสด็จปรินิพพานนะคะพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสวาจาครั้งสุดท้ายค่ะว่าสิ่งทั้งหลายที่เกิดจากปัจจัยปรุงประกอบขึ้นล้วนมีอันจะต้องเสื่อมสลายไป เธอทั้งหลาย จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม คำนี้คำกล่าวนี้แปลว่าอะไรคะ คำกล่าวนี้นะคะ พระพุทธเจ้านะคะได้ตรัสไว้เพื่อที่จะเป็นการเตือนสติค่ะเตือนใจให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยสามารถดำเนินชีวิต ของตนเองเนี่ยด้วยความดีงามแล้วก็ไม่ประมาทค่ะซึ่งการปรินิพพานของพระพุทธเจ้านะคะยังให้คติเตือนใจได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นค่ะมีการดำรงอยู่และดับสลายไป เป็นไปตามความเป็นจริงของธรรมชาตินะคะดังนั้นเนี่ยจึงควรดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท ทำแต่ความดีนะคะดำเนินชีวิตอยู่บนพื้นฐานของการรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง มุ่งพัฒนาตัวเองและสังคมเพื่อให้ชีวิตเนี่ยดำเนินต่อไปอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ มาถึงวันสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะนั่นก็คือวันอัฐมีบูชานั่นเองวันอัฐมีบูชานะคะตรงกับวันแรม8ค่ำเดือน6เป็นวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะซึ่งในวันนี้นะคะจะเป็นการรำลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า3ประการด้วยกันค่ะอันได้แก่1เลยปัญญาธิคุณค่ะนักเรียนแล้วปัญญาธิคุณคืออะไร ปัญญาธิคุณเนี่ยก็คือพระปัญญาในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าค่ะ แล้วก็วิสุทธิคุณนะคะประการที่2คือความบริสุทธิ์นะคะปราศจากกิเลสของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะแล้วก็ประการสุดท้ายก็คือมหากรุณาธิคุณค่ะก็คือ การแสดงพระธรรมคำสอนแก่ชาวโลกของพระพุทธเจ้านั่นเอง ซึ่ง พระคุณของพระพุทธเจ้า3ประการนี้นะคะเป็นมรดกจากพระพุทธเจ้าค่ะก็คือ มรดกในที่นี้เนี่ยก็คือพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง และนอกจากการรำลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า3ประการที่กล่าวมานี้นะคะยัง วันอัฐมีบูชาค่ะยังกล่าวถึง การเตือนสติของพุทธศาสนิกชนค่ะให้ตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาทนะคะแล้วก็เข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยตามความเป็นจริงตามกฎของไตรลักษณ์ค่ะนั่นก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาค่ะหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่มีความจีรังยั่งยืนนะคะนักเรียนมีเกิดดำรงอยู่แล้วก็ดับสลายไปในที่สุดค่ะไม่มีใครหรือสิ่งใดสามารถหลีกหนีความจริงนี้ได้ไม่เว้นแต่พระพุทธเจ้าเองก็ตามค่ะ นี่นะคะก็คือ3วันที่เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะถ้าเกิดว่านักเรียนมีข้อสงสัยเนี่ยสามารถที่จะสอบถามครูหลังจากเรียนคาบนี้เสร็จนะคะหรือ สามารถทักไลน์ส่วนตัวมาสอบถาม เนื้อหาความรู้เพิ่มเติมหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยก็สามารถที่จะ สอบถามครูเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ย ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคาบหน้าในการเรียนวันสำคัญทางพระพุทธศาสนากันต่อค่ะ